อันนี้เป็น teaser นะครับ นี้ รายละเอียดทั้งหมด นะ เป็นหัวข้อ RSI เพียวๆนะครับ เพราะตัวนี้เป็น Semi Course นะ มี Peak RSI สวน Trend Convergence Divergence RSI 50 Wave A Wave C RSI ข้าม Time Frame ข้ามแม่ง3 Time Frame เลย สวนเข็มแบบ RSI Divergence ทุก Time Frame อย่างนี้มีหมด นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า เดี๋ยวนะ เครื่องแม่งค้างๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติ เราเจอขาลงแบบนี้ นะ เป็นขาลงที่ คือราคา lower low มา ใช่ ลงมาเป็น channel มา ใช่ นะ แต่สังเกตว่า RSI เนี่ย มันลงมาเนี่ย แม่ง divergence ซ้อนกันเป็น 3-4 ตัวเลย เห็นปะ ยิ่งลงยิ่ง divergence ซ้อนสูงนะครับ แบบเนี้ยขึ้น เห็นปะ ง่ายๆนะครับ ตัว peak RSI ก็เหมือนกัน เนี่ย สมมติ เนี่ยเร่งขึ้นมาเงี้ย นะ ปกติถ้าเจอราคาย่อมาไงนะ แม่ง fear ละ แต่ดู เนี่ย peak RSI แบบเนี้ย buy ได้ทันที buy ได้ต่อ นะครับ จุดเข้า buy นะ เราก็เข้า buy ที่ wave A wave C อะไรอย่างงี้ ง่ายๆนะครับ เป็น teaser นะ คร่าวๆนะครับ wave A wave C ก็ย่อมาไงสี่ยกสี่ทำไงผมไม่สนนะ ผมรอราคา RSI มา ไม่ถึง รอนิดนึง ถึงละนะครับ ถึงพอดีจุดนี้ ก็เข้า buy ได้เลย นะครับ buy ราคานี้ นะ buy เต็มข้อ เห็นปะขึ้นง่าย เห็นไหมครับ อันนี้ teaser คร่าวๆ เป็นหัวข้อ RSI เพียวๆนะ รายละเอียดอยู่ในนี้นะครับ